ท่านผู้ชมครับวิทยาลัยเทคนิคระยองนำนักศึกษาออกหน่วย Fix It จิตอาสา ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ออกซ่อมเครื่องยนต์เรือประมง เครื่องใช้ไฟฟ้า และยานพาหนะให้บริการฟรีกับชาวประมงครับ ที่วิสาหกิจชุมชนปากน้ำแหลมรุ่งเจริญ แหลมรุ่งเรือง ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ทางด้านของท่านรองนายกเทศมนตรีนครระยอง นายนรินทร์เจนจิระวัฒนา เป็นประธานเปิดโครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา หรือ Fix It จิตอาสา ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการนำนักศึกษาออกหน่วยให้บริการซ่อมเครื่องยนต์ เรือประมง อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในครัวเรือน ซ่อมแซมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ยานพาหนะให้กับประชาชน ฟรี แล้วก็ยังมีงานเชื่อมซ่อมบำรุง โดยมีการออกใบรับงานซ่อมวิเคราะห์อาการเสียของอุปกรณ์เครื่องมือที่นำมาซ่อม ดำเนินการซ่อม และให้คำแนะนำวิธีการใช้ การดูแลรักษาต่อผู้รับบริการนะครับ ขณะที่ท่านผู้อำนวยการของวิทยาลัย ผอ.กิติพงศ์อุตตมเวทินบอกว่าตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการขยายบทบาท ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน มีการมอบหมายให้กับสถานศึกษาในสังกัดคณะกรรมการอาชีวศึกษา ให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชน ได้รู้ถึงวิธีการใช้งานการดูแลรักษา และพัฒนาทักษะช่างชุมชน รวมถึงการช่วยเหลือประชาชนด้วย ทางวิทยาลัยเทคนิคระยองจึงจัดโครงการดังกล่าวนี้ขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนเป็นการฝึกทักษะของนักศึกษา และส่งเสริมให้มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะอีกด้วยครับ